เรืองแสงเนื้อสบู่เลือดนะครับ เดี๋ยวเราจะถามเจ้าของพระนะครับเปิดให้บูชาองค์เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ สำหรับคนที่เคยปรามาสว่าร้านริมน้ำนะครับ อย่าคุยแต่ปากนะครับหาที่หน่วยว่าทำได้ยังไงใครเป็นคนแกะแนวคิดกันยังไงนะครับ ไม่ได้ศึกษาพระอย่าเพิ่งมาปรามาสพระของคนอื่นนะครับ ทางช่องไม่ชอบนะครับเพราะว่าทางช่องไม่เคยปรามาสพระของใครนะครับ คือคุณส่องพระของคุณไปผมส่องพระของผมไป ผมให้ความรู้ในกลุ่มสาย วิทยาศาสตร์สายประวัติศาสตร์สายอนุรักษ์นะครับ แต่ก็ไม่วายนะครับมีสายห้าง มาสวดว่าไม่มี คนคุณไม่มีแต่เจ้าของพระเขามีนะครับแล้วเขาก็พยายามหาความเก๊แท้ของเขาเองนะครับเพื่อที่จะเล่าสืบต่อกับสมาชิกนะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติมาจาก ทางช่องโชคดีนะครับอาจารย์ไพศาล มุสิ